เอาละวันนี้ปรารภเรื่องอะไรเรื่องเมื่อวานหรือเปล่า เหตุเกิดเมื่อวานแม่ ที่พารากอนนั้น ที่พารากอนห้างสรรพสินค้าเมื่อวานหรือ เมื่อคืนเมื่อวาน นั่นแหละ อาจารย์ก็ดูข่าวผ่านๆแต่ไม่ได้ลงลึก ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเด็กนะครั้งแรกเนี่ยพอเขาโพสต์ข่าวกันลงมาใน Facebook อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอีกก็เลยไม่ดู เพราะไม่ได้คิดว่าเป็นเด็ก อ้าวพอมาดูข่าวจริงๆตอนค่ำ อ้าวเด็ก14ปี เด็ก14ปีพวกนี้ถึงก็ยังไง ถึงแล้วกี่ปีแล้วนี่10ปี ถึงก็ยัง กี่ปีแล้วนี่อายุเท่าไหร่แล้วนี่
อายุเท่าไหร่ลูก อ๋อจำไม่ได้
อยู่ป.5 ป.6 กันแล้วนี่ใช่ไหม
ป.5 ป.6
ป.5 ป.4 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 ก็9ปี เห็นไหมจำอายุตัวเองไม่ได้แล้วเดี๋ยวฟ้องครูประจำชั้นเลย อายุ14มันมีอยู่คำหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ คือเปรียบเทียบคนนะ อะไรก็ว่าสว่างมาสว่างไปมืดมามืดไป สว่างมามืดไป แล้วก็อะไร มืดมาสว่างไป มันเป็นชีวิตของคนนะ ชีวิตของคน พระอาจารย์ก็เลยยกว่ายกมาเด็กคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นลักษณะชีวิตว่าสว่างมา มืดไป ผู้สว่างมามืดไป คำว่าสว่างมามืดไปเปรียบเทียบชีวิตของคน ที่ท่านตรัสไว้ว่าบุคคลสี่ประเภทนี้แหละ ถ้าผู้สว่างมาสว่างไปเนี่ยยอดเยี่ยม ดีมาก ถ้าสว่างมาแล้วมืดไปเนี่ยผู้สว่างมาแล้วมืดไปหมายความว่าอย่างไร เกิดในตระกูลดี เกิดในตระกูลมีฐานะ เกิดในตระกูลที่มีพ่อแม่สมบูรณ์ เกิดในตระกูลที่มี ทรัพย์สมบัติแล้วก็มีการได้รับ การดูแลจากพ่อแม่อย่างดี นะครับการศึกษาดี มีพร้อม มีความรู้ดี สามารถเข้าถึง ความรู้ อย่างปัจจุบันเนี่ยใช่ไหม สามารถเข้าถึงความรู้ได้ทางอินเทอร์เน็ต มีเครื่องมือสื่อสารมีอะไรเรียนรู้ได้หมดเรียนหนังสือก็เก่ง เนี่ยก็เรียกผู้สว่างมา แต่ว่ามืดไป เด็กคนนี้ต้องบอกเลยว่า ผู้สว่างมาและมืดไปแต่เขาอาจจะมีหนทางสว่างต่อไปก็ได้ แต่ช่วงนี้มันมืดแหละ ผู้สว่างมามืดไปเพราะเกิดในครอบครัวดี เรียนเก่งด้วยเห็นว่านะเรียนเก่งด้วยได้รับรางวัลด้วย ยอดเยี่ยมอะไรนี่แหละ อ่านคร่าวๆแสดงว่าเกิดในครอบครัวที่มีฐานะ เป็นผู้สว่างมาแต่มืดไปมืดเพราะอะไร มืดเพราะไปเสพคบกับคนพาล เสวนาจะพาลานัง การไม่คบคนพาลเป็นมงคลนะคบบัณฑิตเป็นมงคลการคบคนพาลเป็นอะไร การไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตเป็นมงคล แต่ไปเลือกคบคนพาลอ้าวถามว่าคบกับใครอ่ะ อาจารย์รู้หรือเปล่าก็คบกับใครอ่ะไม่รู้ ไม่ได้คบกับเพื่อนไม่ได้คบกับคนต่อหน้าต่อตาแต่ ไปเสวนาเสพข่าวเสพความรู้ เขาเรียกเสวนานะ เสวนาก็คือเรียนรู้อ่าน ติดตามเอาตัวอย่างจากอะไร จากอินเทอร์เน็ต จากการสื่อสารสมัยใหม่ที่มันเข้าถึงได้ง่าย เด็กเข้าถึงได้ง่ายเราไม่รู้เลยว่าเด็กไปคบกับใครบ้าง พ่อแม่ไม่รู้หรอกว่าเด็กไปคบกับใครบ้างคำว่าคบเนี่ย ปัจจุบันต้องเจอหน้ากันใช่ไหมกอดคอกันคุยกันจับมือกันเล่นกันนั่นคบกัน แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ต้องจับมือถือแขนกันแล้ว ไม่ต้องมานั่งคุยหัวเราะกันแล้ว แต่ เขาไปคบในอินเทอร์เน็ต เห็นไหม คบในอินเทอร์เน็ตหาได้หมดจะเรื่องอะไร ก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้พระอาจารย์ก็ยังไม่อ่านรายละเอียด ว่าเด็กคนนี้เขาไปได้ตัวอย่างแบบมาจากไหนแต่ที่ข่าวเขาออกมานะสกู๊ปข่าวก็บอกว่าเขาเปรียบเทียบกับเมื่อปี63ที่ไหนไม่รู้ต่างประเทศ มันมีคนแบบ ลักษณะแบบนี้ที่ไปยิงในไหนไม่รู้ มาเปรียบเทียบกับภาพ การถือปืนการถืออาวุธการเดินการ ท่วงท่าทีท่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก๊อปปี้มาเลย นะท่วงท่าของไอ้คนที่เกิดก่อเรื่องที่ต่างประเทศเมื่อปี63แล้วไปเขาไปก็ ตัดรูปเด็กคนนี้มาท่วงท่าเดียวกันเลย เดินถืออาวุธแล้วก็ คล้ายๆเหมือนกับเตรียมพร้อมอ่ะ เหมือนกันเลย เห็นไหม เพราะอะไรเพราะไปเสพกับคนพาลเนี่ย ไปเสพคนพาลคำว่าเสพคนพาลก็คือไปเรียนรู้ไปอ่านไปเอาตัวอย่างจากในอินเทอร์เน็ต ไม่รู้แหละจากการ์ตูนเดี๋ยวนี้มีการ์ตูนเยอะใช่ไหมล่ะ โอ้การ์ตูนอันนี้สงสัยเล่นเกมมากกว่าไม่รู้ เห็นไหม เกมที่ยิงกันน่ะใช่ไหม ทำลายล้างกันน่ะเกมมันทำลายล้างกัน ไม่จบไม่หยุดเด็กอะ จ้องอยู่นั่นแหละ ไม่ชนะไม่หยุดไม่กินข้าว ใช่ไหม ไม่ชนะไม่หยุดไม่กินข้าวไม่ผ่านไม่ได้คะแนนไม่หยุดเล่นอยู่นั่นแหละโอ้ยมันติดใจ กลายเป็น พอไปเล่นเกมแบบนั้นน่ะเกมโหดร้ายเกมฆ่ากันน่ะเกมทำลายกันน่ะเกมเหล่านั้นน่ะ มันฝังอยู่ในสมอง เห็นไหม ความคิด โหดร้ายมันเข้าไปในสมองแล้ว ความมืดมันเข้าแล้ว ความมืดมันเข้าในใจของเด็กเข้าในสมองในความคิด เพราะว่าอยู่ สัมผัสอยู่แต่ในจอ สัมผัสอยู่ในเรื่องอินเทอร์เน็ต จินตนาการเอาตรงนั้น แล้วก็ภาษาสมัยเขาใช้ว่าอะไรนะ อินกับเกมอินกับเรื่องราวต่างๆที่ถูกจริตของเขา คำว่าถูกจริตหมายถึงว่าเขาชอบไง ชอบเรื่องฆาตกรรมชอบเรื่อง พลิกแพลงชอบเรื่องอะไรที่มัน โลดโผน ถูกจริตก็เลยติดพอดูไปดูไป มันอินเขาละอินก็คือมันเข้าไปสู่ความคิด ถ้าภาษาโบราณก็บอกมารเข้าแล้วเห็นไหม มารเข้าสู่ร่างอ่ะผี เข้าสิง เห็นไหม ผีเข้าสิง ในร่างกายกลายเป็นผีไปเลยเห็นไหมกลายเป็นมารจิตใจมันกลายเป็นมารมืดบอดไปแล้ว เมื่อเป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่ามืดบอด สติปัญญามันมืดบอดหมด มันเลยกลายทำให้เขาคิดแบบนั้นเพราะว่าถูก ความคิดที่ตัวเองจินตนาการแล้วมันเข้าไปสู่ความคิดตัวเองลึกๆโดยที่ไม่รู้ เห็นไหมเปลี่ยนนิสัยเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นจำไว้นะนี่คือลักษณะที่พระพุทธบอกว่า ผู้สว่างมาแล้วมืดไป นั่นแหละเกิดในตระกูลดีการศึกษาดีเรียนดีมีความพร้อมทุกอย่างแต่ไปสมคบสมาคมกับสิ่งที่มันเป็นพิษเป็นภัยต่อความคิดของเด็กสมัยก่อนก็คือคบกันต่อหน้าแต่ปัจจุบันไม่ต้องละ เสพเรื่องใน อินเทอร์เน็ตในจอสี่เหลี่ยม ตั้งอยู่ข้างหน้านี่แหละแค่นั้นเองเห็นไหม อันตรายไหมล่ะแต่มันไม่ใช่เป็นทุกคน เพียงแต่พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันสะเทือนหมดอ่ะคนตายตั้งกี่คนอ่ะ3 หรือ 4 คนไม่รู้บาดเจ็บอีก เห็นไหมล่ะ มันเกิดผลเสียไหมเสียมากนี่แหละเพราะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่โอ้โหคิดกันหลายตลบก็แก้ไม่หมดหรอก แก้ไม่ได้ จะแก้ได้ก็อยู่ที่ครอบครัวพ่อแม่ต้องฉลาดกว่าเด็ก นะฮะพ่อแม่ต้องฉลาดกว่าลูกก็เลย ไม่ใช่ว่าฉลาดกว่าลูกส่งให้มันเลยอยากได้แท็บเล็ตอยากได้รุ่นไหนอยากได้อะไรส่งเอาเลยลูกเอาเลยลูกนะฉันก็สบายใช่ไหมไม่ต้อง แม่พ่อแม่บอกว่า ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันให้มันนั่งเล่นอยู่คนเดียวเรื่องของมันเห็นไหมคิดอย่างนั้นแล้ว เราก็สบายแล้วเลยแต่หารู้ไหมว่านั่นแหละมารมันเข้าสิงลูกแล้ว ผีมันเข้าสิงร่างกายของลูกแล้ว กลายเป็นว่ามืดบอดไปแล้วไม่รู้เกิดมัน อะไรก็ได้เกิดมันระเบิดขึ้นมาสักวันหนึ่งอ่ะ ไปขัดใจเขาดูดิ ไปขัดใจดูสักวันหนึ่ง ไม่ให้ใช้โทรศัพท์ไม่ใช้แท็บเล็ตไม่มาเล่นเกมลองดูสักวันดิ บ้านทั้งบ้านแน่นอนมีปัญหาดีมีจุดไฟเผาบ้านได้อีก ใช่ไหมถ้าคนเฒ่าคนแก่มันทุบตีเอาเด็ก นั่นไหมนะเนี่ยคือเรื่องที่บอกว่า ผู้สว่างมาแล้วก็มืดไปน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นได้ แต่ถ้า สามารถตั้งสติ ได้แล้วก็ มีคนที่เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ คนดูแลเนี่ยนะ คนดูแลให้ดีและปรับทัศนคติปรับความคิดใหม่น่า จะกลับมาดีได้ แต่มันไม่แน่ใจว่ามันยากแค่ไหน การปรับความคิดของเด็กแบบนี้เนี่ยนะต้องใช้เวลา ให้โอกาส แต่ไม่แน่ใจนะนี่คือเรื่องที่เป็นข้อคิดนะสำหรับเราทุกคนนั่นแหละ นะอันนี้ก็ เอาเรื่องนี้มาคุยให้ฟังก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะก็เจริญพร